สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมนี่คือ แนวทางฮานอยสำหรับวันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับผม สามชุดสามแนวทางเหมือนเดิม นะครับมาดูผลงานของที่ สิบหก นะครับผมที่ผ่านมาทั้ง สาม รอบนะครับ รอบพิเศษ สามตัวบน เก้าหนึ่งสาม นะครับ สองตัวล่าง สามหนึ่ง รอบธรรมดานะครับ สามตัวบน ห้าเจ็ดแปด สองตัวล่าง สามสาม ปิดท้าย วี พี ด้วย สามตัวบนนะครับ สามหกหนึ่ง สองตัวล่าง เก้าหนึ่ง นะครับ ชุดจับ สองตัว สามหนึ่ง หก เก้า สอง ศูนย์ นะครับผม หนึ่งสาม รอบพิเศษนะครับ สามหนึ่ง นะมา สอง ตัวบนล่างนะครับ เจ็ดแปด ไม่มีเบิ้ล สามสาม นะครับ รอบธรรมดา ปิดท้าย วี พี ด้วย หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เก้าหนึ่ง นะครับ วันนี้ชุดพินผ่านนะ มา ห้า ชุดนะครับ จากทั้งหมด หก ชุดใน สาม รอบนะครับผม สองตัวนะครับ หนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับผม มาบนล่างนะครับ รอบพิเศษนะครับ แล้วก็ หนึ่งหก บน วี พี นะครับ หนึ่งเก้า ตัวกลับ ล่างนะครับผม วี พี วันนี้มา เลขออก สาม ชุด แต่ว่าเข้า สี่ ชุดนะครับ นั่นคือ ชุดสองตัวนะครับ ตัวเด่นนะ สองหนึ่งหก นะครับ ติ๊กให้หนึ่งกับหกนะครับผม หนึ่งมาหกมานะครับ ออกด้วยกันด้วยนะครับผม เด้งบนล่างนะครับ สองรอบก็คือรอบพิเศษ กับ รอบ วี ไอ พี นะครับผม แนวทางสำหรับวันที่ สิบเจ็ด นะครับ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะ ชุดจับ สองตัว เก้าเจ็ดหนึ่งสองห้าแปดหก นะครับ สองตัว สิบชุด สิบชุดนะครับ หกแปดหกศูนย์ เก้าสี่เก้าเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งห้า หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกสี่ ปิดท้ายด้วย เก้าสาม นะครับ เด่นน้องเอนะครับผมวันนี้นะครับมาแล้ว สำหรับเด่นน้องเอนะครับ สามตัวนะครับผม แปดหนึ่งห้านะครับ และตัวที่ผมจะติ๊กสำหรับวันที่สิบเจ็ด ผมติ๊กไปที่แปดกับหนึ่งนะครับผม แปดกับหนึ่งดูซิว่าตัวเด่นน้องเอ นะครับไปจับในชุดวิน ของผมมันจะ แมทกันไหมนะครับผมไปลุ้นกันต่อกันแล้วกันนะครับสำหรับ เด่นน้องเอนะครับกลับมาลงให้นะวันนี้ นะครับหลังจากที่น้องเอนะครับผมกลับจากปฏิบัติธรรมนะครับก็ไปลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณพี่น้องสมาชิกนะครับที่กดไลค์กดถูกใจนะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ